อะไรเฮ้ยไม่เห็นคนเดินหรือไงลงมาเลย
ขอโทษนะคะ
ทางใต้แสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟากฟ้า
เงินเนี่ยมันคงมีค่ามากพอสำหรับเธอนะ แต่พวกคาเซที่ไม่มีแม้แผ่นดินเป็นของตัวเองผมไม่มีทางให้มันสะเอะขึ้นมาเทียบชั้นสนิทสนมกับลูกสาวเราได้หรอก
มินทดา
ยิ่งเราผูกพันกันเท่าไหร่การจากลาก็ไม่ต่างจากยาพิษ
สาไม่สนเราไม่ว่าเราจะเหลือเวลาอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ไหน สาก็จะทำให้ทุกนาทีเป็นเวลาที่มีค่าที่สุดมันจะเป็นความทรงจำที่สาจะเก็บรักษาไว้
นี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอโดนพ่อเขาเอาเงินตบหน้าซะขนาดนั้นน่ะ และไอ้คนพวกนั้นไม่ได้ดูถูกเจ้าคนเดียวแต่กำลังดูถูกคาเซทั้งหมด และที่เจ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้กำลังดูถูกตัวเองเห็นผู้หญิงดีกว่าชาติไอ้นี่เลยคุณแผ่นดิน สิพายสิพายออกดิ
นี่สิพายเจ้าทำบ้าอะไรไปฮะ
ก็มันเป็นซาวินอะ
ประเทศของเรารบกันอยู่ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคาเซกับซาวินทุกคนต้องเป็นศัตรู
ผมเป็นทหารภารกิจของเราเพื่อชาติ พระมหากษัตริย์และประชาชน
พวกแกกำลังขนยาไปไหน ฉันถาม ว่าพวกแกกำลังขนยาไปไหน
ถ้าทางผมคงต้องรักษาตัวอยู่ที่นี่นานซะละ คุณไอรีน ชื่อคล้องกับผมเปียบเลย
ชลชาติเหรอคะ
คุณไอรีน ส่วนผม I love you
พี่ชาติ
ทำไมพวกผู้ชายถึงชอบบริหารเสน่ห์ ชอบทำมาเป็นปิ๊งเราทั้งๆที่ตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วอะ
พี่ชาติไม่ได้เลยนะผู้หญิงนะชอบความชัดเจนจริงจังถ้ารีจะรักเราก็ต้องลุยเอาให้เขาเห็นไปเลยว่าเราไม่ได้มาเล่น
พูดเด็กก็เป็นผู้ใหญ่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเราอะฮะ
น้องใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จัดการให้
ไทเกอร์หนึ่ง ภารกิจไม่สำเร็จสกัดเป้าหมายไว้ไม่ได้
โถ่ย
สวัสดีครับคุณคนสวย
เมื่อกี้คุณพูดอยู่กับใครอ่ะ
ผมเอง ได้ชาคุณ
เราคือคาเซ เราต่อสู้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเกิดเราจะสู้จนกว่าจะชนะและมีประเทศเป็นของเราเอง
ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าจะถึงวันนั้น วันที่เรามีแผ่นดินที่สุขสงบ แค่ลำน้ำกับแนวเขากั้น ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ ต่างกับเราทุกอย่าง เมื่อไหร่คาเซจะมีความสุขอย่างนั้นบ้าง
ไอ้พวกคาเซ มันทำให้เราไม่มีทางเลือก เราจะต้องระดมกำลังกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก
เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้ากำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ลูกของเราจะต้องเป็นผู้นำและเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งคาเซ